ส่องเทคโนโลยีสุดล้ำ Vision Pro กล้อง AR VR รุ่นแรกของ Apple ต้องยอมรับนะครับว่า Apple เนี่ยใช้เวลาในการพัฒนาแว่น VR มากกว่าใครเลย แต่สิ่งที่ได้นั้นก็สมกับการรอคอยนะครับ โดยตัวแว่นของ Vision Pro นะครับออกแบบให้ด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจกเนาะทำให้เราเนี่ยมองเห็นสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราได้ แตกต่างจากแว่น VR อื่นๆนะครับที่สวมใส่แล้วเนี่ยเราอาจจะเดินชนโต๊ะได้เนาะซึ่งในตัวแอปพลิเคชันนะครับมันก็จะซ้อนในหน้าจอไว้ให้เราเลือกใช้งานครับตัวแว่นนะครับมาพร้อมระบบ EyeSight ที่จะคอยจับสายตาเรานะครับใช้สำหรับเลื่อนเลือกแอป หรือจะใช้มือก็ได้นะครับซึ่งมันก็น่าทึ่งมากนะครับที่เราไม่ต้องสวมถุงมือหรือใช้ตัวควบคุมที่มีใดๆนะครับเพราะเซ็นเซอร์ในแว่นเนี่ยจะทำหน้าที่ในการจับการเคลื่อนไหวของมือเราเอง มาพร้อมกับระบบสแกนม่านตา Optic ID นะครับไว้ป้องกันคนอื่นใช้งาน ในเรื่องของเสียงนะครับมาพร้อมระบบ Spatial Audio นะให้เสียงที่สมจริงนะครับเหมือนคนที่เราคุยวิดีโอคอลเนี่ยยืนอยู่ตรงหน้าเราเลย ส่วนเรื่องการดูหนังเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับเหมือนมีลำโพง 7.1 มาติดอยู่ข้างๆหูเลย ตัวแว่นนะครับสามารถเชื่อมต่อกับ MacBook ได้เนอะเพียงแค่เราเนี่ยสวมแว่นแล้วก็มองไปที่ MacBook สักแป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะเชื่อมต่อให้เนอะซึ่งเรานะครับสามารถขยายหน้าจอให้ใหญ่ขึ้นได้ตามต้องการ ต่อไปนี้นะครับตัดต่อวิดีโอบน MacBook หน้าจอ 13 นิ้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเพ่งสายตาแล้ว จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับคือมีน้ำหนักเบาเนอะมีระบบตัดแสงรบกวน มีแบตเตอรี่เสียบแยกขนาดเล็กนะครับใช้งานได้ 2 ชั่วโมงต่อการชาร์จ โดยมันสามารถใส่ในกระเป๋ากางเกงได้นะครับทำให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นมาก เวลาใช้งาน FaceTime นะครับระบบจะมี AI ขั้นสูงที่สร้างภาพสมจริงของเราขึ้นมาทำให้คนที่เราคุยอยู่เนี่ยเห็นเราเหมือนคุยผ่านกล้องปกติครับ บนหน้าจอของแว่นนะครับประกอบไปด้วย Micro OLED จำนวนมากนะครับมีพิกเซลมากถึง 23 ล้านพิกเซลครับทำให้สามารถดูความละเอียด 4K ด้วยสีที่สมจริง คมชัด และขยายหน้าจอได้แบบพาโนรามาอีกด้วยนะครับช่วยให้เห็นวิวที่กว้างขึ้นมาก หรือเราสามารถเปลี่ยนห้องนั่งเล่นเนี่ยให้เป็นแกลเลอรี่ไว้ดูภาพขนาดใหญ่ก็ทำได้ง่ายๆครับ นอกจากนี้นะครับตัวแว่นเนี่ยยังมาพร้อมกับ Vision OS เนอะเป็นระบบปฏิบัติการเฉพาะนะครับมี App Store ของตัวเอง ให้โหลดแอปที่ใช้งานได้กับ Vision Pro รองรับการทำงานกับแอปประชุมอย่าง Microsoft Teams Zoom หรือ WebEx ครับ โดย Apple นะครับเปิดตัวมาในราคา 3,499 ดอลลาร์นะครับหรือประมาณแสนต้นๆ ซึ่งจะเปิดขายในอเมริกาก่อนครับ ใครสนใจก็เก็บเงินรอไปก่อนเนอะ